เอาละ ตอนนี้มีใครดูไลฟ์อยู่บ้าง เช็คไลฟ์ก่อนนะครับ เช็คไลฟ์ก่อนนะ วันนี้แอดแมวจะพาปั๊ม controller ครับทุกคน แอดแมวจะปั๊ม controller ครับ คือ Lunar Oracle จะมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแอดแมวจะพาปั๊ม controller ครับ เอ้ย แล้วมันปั๊ม controller มันปั๊มยังไงเลยพี่ นี่แหละสิ่งสำคัญ มันปั๊ม controller ปั๊มยังไง ปั๊มยังไงวะ Lunar Oracle จะมาละ สิ่งนี้สามารถทำได้เฉพาะคนที่เรียกว่าไงเดีย คนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟ ที่ยังไม่เคยใช้การ์ดย้ายเซิร์ฟเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันดีกว่า อยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ มันเริ่มต้นมาจากตรงนี้ฮะ นี่ <coughs> พร้อมยัง สวัสดีครับผมแอดแมวนะ ก็ขออนุญาตฝากนะ บริการดีๆครับ เช็ค ID คัด mod คัดออฟฟรี ไม่คิดเงินบริการจากแอดแมวนะฮะ โอเค เนื้อหาในวันนี้ก็คือ ผมจะพาทุกคนปั๊ม controller ครับ อ้าว แล้วปั๊มยังไงพี่ สิ่งนี้สามารถทำได้เฉพาะคนที่ยังไม่เคยใช้การ์ด controller มา เอ้ย ยังไม่เคยใช้การ์ดออกจากเซิร์ฟเลยนะฮะ ก็คือให้เราย้ายไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ถามว่า เอ้ยพี่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดย้ายไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ตอนนี้ มันจะติด cooldown ไหมตอนไปเซิร์ฟเวอร์ของ Lunar Oracle ก็คือทางระบบเกมทาง dev นะ ประกาศออกมาแล้วว่าจะแจกการ์ดนะ จะแจกการ์ดย้ายเซิร์ฟให้ผู้เล่นทุกคน คนละ1การ์ดนะฮะ แล้วก็จะ reset cooldown ย้ายเซิร์ฟให้ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยย้ายเซิร์ฟเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือ cooldown เสร็จแล้วยังย้ายได้ตอนนี้ยังย้ายได้ ผมแนะนำให้ทุกคนย้ายเซิร์ฟเลยครับ ย้ายเซิร์ฟไปปั๊ม controller ได้เลยครับ เพราะว่าวันที่ 16 นี้ทุกคนจะโดน reset ย้ายเซิร์ฟถูกไหมฮะ จะโดน reset cooldown และจะแจกการ์ดย้ายเซิร์ฟฟรี เพราะงั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่เคยย้ายเลยและไม่ติด cooldown ให้ย้ายทันทีเพื่อปั๊ม controller ครับ ถามว่าเอ้ยแอดแมวทำไมถึงต้องปั๊ม controller ฮะ เพราะว่าเซิร์ฟ Lunar Oracle มันจะ drop ของที่ดีกว่าสูงกว่านะฮะ เพราะงั้นเราต้องเตรียม controller ไว้เยอะๆครับ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าเกมนี้มันเกลือ เพราะงั้นการมี controller เยอะๆ ยิ่งได้เปรียบครับ เข้าใจใช่ปะ เออ เพราะฉะนั้นเราต้องมี controller เยอะๆครับ ยิ่งมี controller เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ประมาณนี้นะฮะ รู้เรื่องนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้การ์ด exit serve ถามว่าเหลือเวลากี่วันครับ เหลือเวลาประมาณ กี่วันเนาะ อีกประมาณถึงวันที่ 16เหลือเวลา7วันนะฮะ ในระยะเวลา 7 วันเนี่ย ผมก็จะออกเซิร์ฟไปปุ๊บ ผมใช้การ์ดออกเซิร์ฟใช่ไหมสมมติผมใช้การ์ดออกเซิร์ฟแล้ว ผมก็จะไปหาเซิร์ฟเวอร์ Medibus Hard นะฮะ ที่มันเปิดประมาณสักเข้าเฟส2แล้วเนาะ ผมก็จะไปหาเซิร์ฟที่มันเปิดประมาณสักเฟส2ละ 14 วันเงี้ยฮะ เซิร์ฟ62 ผมก็ไปเข้าเซิร์ฟ62 63 ที่มันเปิดมาแล้วประมาณสัก 10 กว่าวันเพื่อเข้าเฟส2แล้วอ่ะ เพราะว่าผมจะสามารถฟาร์มของฟาร์มอะไรอย่างได้อย่างเต็มที่นะฮะ อันนี้คือที่ผมแนะนำ ทีนี้ถามว่าเซิร์ฟ1เซิร์ฟคุณจะได้ controller เยอะแค่ไหน คุณจะได้ controller อยู่ที่ประมาณสัก300 controller ได้โดยประมาณนะฮะ ถ้าเกิดคุณทำของครบทำ quest ครบ คุณ speedrun วิ่งเก็บ พวกของแต่งปืนครบนะฮะ แลกของแลกอะไรครบนะฮะ คุณจะได้ controller อยู่ประมาณสัก 200ถึง300อ่ะ ทีนี้คุณก็ดองไป แล้วก็ย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟ Lunar Oracle คุณก็ไปฟาร์ม controller ที่เซิร์ฟ Lunar Oracle อีกประมาณ200ถึง300 เหมือนกัน ทีนี้คุณจะมี controller รวมกันอยู่ที่ประมาณสัก500ถึง600แต่สำหรับแอดแมวเนี่ยมีเป็นพัน เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้แอดแมวมี 379 ไปเซิร์ฟใหม่ก่อนจะไปเซิร์ฟ Lunar Oracle อีกประมาณ200ถึง300 ก็ได้ประมาณสัก500ถึง600ละ ไป Lunar Oracle ก็บวกอีก200ถึง300 ก็ประมาณสัก 700-800 ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้การ์ดย้ายเซิร์ฟหรือไม่ติด cooldown แนะนำว่าให้ใช้การ์ดย้ายเซิร์ฟทันที ตอนนี้นับบัด now ก่อนที่ Lunar Oracle จะมาคุณรีบใช้สิทธิ์เดี๋ยวนี้เลย ย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยฮะ ลุยครับ <coughs> ฮัลโหลคุณก้องได้ยินปะ ผมก็มีไอเดียแปลกๆแผลงๆมาอีกแล้วเห็นไหม <laughs> คุณก้องผิดไมค์ตลอดเลย กูจะย้ายเลยดีไหมเนี่ย คนหายไปไหนหมดวะ ก่อนอื่นเลยเราต้องจัดการกับสัตว์เลี้ยงก่อนนะฮะ แล้วก็เตรียมสว่านกับเชนซอด้วย โอ้ สัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย ปัญหาใหญ่เลย สัตว์เลี้ยงเราเต็มกระเป๋าแน่ <laughs> เย้ยเอาไงดีวะ เดี๋ยวต้องเคลียร์เรื่องสัตว์เลี้ยงก่อนนะ คือสัตว์เลี้ยงเรามันเยอะมากอะ มีใครอยู่บ้างวะเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนกูเป็นคนที่ active คนเดียววะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปปั๊ม controller เพิ่มนะฮะ <coughs> ก่อนอื่นเลยเราต้องเคลียร์เรื่องสัตว์เลี้ยงให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราเต็มกระเป๋าเลย ตอนนี้เราต้องเคลียร์สัตว์เลี้ยงก่อน แล้วก็เคลียร์น้องหมา น้องแมว น้องหมู น้องไก่อะไรพวกนี้เคลียร์ให้เรียบร้อย <coughs> พวกนี้ก็ต้องเก็บเหมือนกันเนี่ย ขออนุญาต recall นะฮะ เก็บก่อนนะ เก็บให้หมดนะฮะ recall ก่อน <coughs> ทุบสัตว์เลี้ยงก่อนฮะ ตู้ใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดเดี๋ยวเราต้องเคลียร์นะ แล้วก็ น่าจะเด้งไปที่กระเป๋ามั้ง backpack full นี่ไง แล้วก็อาหารนะฮะ อาหารเราต้องเตรียมอาหารขุดแร่ไปเยอะๆนะ อาหารขุดแร่ อาหารขุดแร่แล้วอาหารแบกน้ำหนักด้วยนะครับ ต้องเตรียมเลย สว่านกับ chainsaw ล่ะพอไหม chainsaw มีแต่สว่านเป็นสว่านแบบนี้งั้น up skill เป็น Advanced Drill กับ Chainsaw Drill ดีกว่า อ่ะ up skill 2อันเลยเป็นสว่านกับ chainsaw ปุ๋ย เอามาให้หมดอะปุ๋ยอะ สว่านกับ chainsaw เตรียมสว่านกับ chainsaw เยอะๆดีกว่า Advanced Drill Chainsaw งั้นเตรียมไปเยอะๆเพราะเผื่อมีคนเอาเพิ่มเนาะ craft เผื่อไว้เลยแล้วกัน เตรียม Advanced กับ chainsaw ไว้ก่อน ตอนนี้คือเราเตรียมไปเซิร์ฟใหม่อย่างเดียวแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้แอดแมวจะพาหา controller นะครับ คือไม่มีอะไรเลยตอนนี้คือเตรียมย้ายเซิร์ฟไปปั๊ม controller ก่อนเลยเป้าหมายแรกของเราคือไม่มีอะไรแล้ว ปั๊ม controller อย่างเดียวเลยครับ ส่วนบ้านหลักนี่น่าจะยังไม่ย้ายนะ น่าจะย้ายแค่พวกบ้านรองต่างๆเฉยๆอะไรเงี้ยบ้านหลักน่าจะยังไม่ย้ายครับบ้านหลักยังอยู่ ก็คือเผื่อหลายๆคนแบบว่าอยากจะใช้ทรัพยากรอยากใช้ของอะไรเงี้ยเนาะ แอดแมวก็จะทิ้งบ้านทรัพยากรหลักไว้ให้อะไรเงี้ยสำหรับน้องๆที่ไม่ได้ย้ายไป แต่ถ้าใครที่จะย้ายก็คือต้องตามมาเนาะ แอดแมวจะย้ายไปเซิร์ฟไหนจะไปเซิร์ฟ63เนาะที่เล็งๆไว้ว่าจะไปเซิร์ฟแมดิบัสฮาร์ด63ที่จริงอยากเข้า62นะเพราะว่า62มันเปิด14วันแล้วไงมันจะเข้าเฟส3แล้วอ่ะอยากเข้า62มากกว่า63นะ เราจะไปล่า controller กัน ทุกคน มีใครอยากไปล่า controller มั่งครับคอมเมนต์มาฮะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาฮะมีใครอยากไปล่า controller มั่งครับ มีไหมมีไหม มีใครจะไปฟาร์ม ลองถามคนในเซิร์ฟก่อน controller บ้างไหม คือตอนนี้เราต้องหา controller ครับมีใครจะไปบ้างครับใครจะไปกับแอดแมวคอมเมนต์มาฮะฟาร์ม controller กันฮะเดี๋ยวผมจะพาวิ่งเก็บ controller ทุกจุดเลยว่ามี controller อยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างพาสแปมมาหาเลย ทุกคนจะมี controller กันสัก500ก็คือ1เซิร์ฟมันจะได้ประมาณสัก200ถึง300ถึงไหมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเราย้ายไปเซิร์ฟใหม่เราเตรียม controller ไป Lunar Oracle เราเตรียมไปเลยฮะ300 400 500เตรียมไปเลย อย่างน้อยทุกคนจะต้องมี controller กันเยอะๆนะฮะ ถ้าเรามี controller เยอะเราได้เปรียบ ผมจะย้ายเซิร์ฟละ ไปหา controller กัน เดี๋ยวเตรียมก่อนพอดีว่าสัตว์เลี้ยงผมเยอะต้องเคลียร์เรื่องกระเป๋าสัตว์เลี้ยงก่อน แล้วก็สว่านกับ chainsaw ด้วย โอ้ยเมื่อมันใช้เวลาคราฟต้อง2นาทีเลยเหรอเนี่ย <coughs> ทุบทิ้งอ่ะทุบเละทุบเละ เตรียมตัวย้ายเซิร์ฟ <laughs> ทุบแบบเตรียมตัวย้ายเซิร์ฟอ่ะ ทุบแบบเตรียมตัวย้ายเซิร์ฟอ่ะ <laughs> มันต้องมีเวลาไงคือถ้าเกิดเราแบบว่าไม่มีเวลาฟาร์มก็แย่ไงคือต้องมีเวลาฟาร์มด้วยคือยังมีระยะเวลาอีกประมาณ7วันในการฟาร์มไง เพราะงั้นต้องทุบเละ โอเคเดี๋ยวดึงตัวไก่มาก่อนนะ รูบิกดึงเพื่อนอยู่ไหนวะนี่ไง ดึงตัวไก่มาก่อน ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกบ้านผมมีตรงไหนบ้างวะ มีบ้านทรัพยากรบ้านอาหารบ้านฟาร์มปลูกผักใช่ไหมเก็บก่อน มัสลูมดึงกลับมาก่อน อันนี้เห็ด อันนี้ดึงกลับมาก่อนวีด อันนี้อะไร ดึงกลับมาก่อน อันนี้ฟาร์มดึงกลับมาก่อนโอเค ได้เห็ดมาตัวหนึ่ง backpack full กระเป๋าเต็มอีก เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าก่อนนะ กระเป๋าสัตว์เลี้ยงผมเต็มฮะต้องเคลียร์สัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงเยอะมากโดยเฉพาะรีเบคก้าเยอะเยอะเกิน เยอะแบบเยอะมากๆ เดี๋ยวโยนให้กับน้องก่อนนะโยนให้ตัวไก่ก่อน โยนสัตว์เลี้ยงให้ตัวไก่ก่อน ให้ตัวไก่เก็บสัตว์เลี้ยงไว้ ถ้าเราจะย้ายเราต้องย้ายตัวหลักไง เพราะว่า controller มัน trade ให้กันไม่ได้ ต้องให้ตัวหลัก เป็นตัวย้ายเท่านั้น เอาละมา ส่งของก่อนเลยส่งของส่งของส่งของให้ตุ๊กไก่ก่อนเลย โยกของก่อน โอ้โห H37 อย่างเยอะ เยอะจัดจัด โอ้โหมีหมาด้วยหมาเวล5อันนี้น้องกระต่าย H37 โอ้อันนี้บีเวอร์ อันนี้เป็นทหารกันบ้าน <coughs> โยนฮะโยนโยนเละโยนเละเลยเนี่ยโยนงานนี้โยนเละเลยฮะ โยนหมดกระเป๋าอะ <laughs> โยนหมดกระเป๋าอะไดโนเสาร์ไฟเวอร์ซี โอเคหมด หมดตาตัก เรียบร้อยไป เก็บสัตว์เลี้ยงตู้อื่นกันดีกว่า <coughs> โอเคได้เห็ดมาตัวหนึ่งเคลียร์เห็ดทิ้งทุบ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  ทุบครับทุบเละฮะทุบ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  เก็บแมวด้วยอันนี้ไม่ต้องเก็บช่างแม่งปล่อย อันนี้ฟาร์ม ปลูกผักเก็บก่อน เฮ้ยนี่มีปุ๋ยด้วยเก็บปุ๋ยก่อน โอเค น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย132ยาหมาลูกโป่งจัดไป ปึ๊บโอเคได้ช่วยได้อยู่ สัตว์เลี้ยงในกล่อง มีตัวเดียว โอเคที่เหลือก็เหลือตรงบ้านตรงโน้นสินะ เหลือประมาณกี่หลังวะเนี่ย มีบ้านน้ำมันใช่ไหมมีบ้านน้ำมันหลังหนึ่งตรงนี้ ว้าไปบ้านน้ำมันก่อนแล้วกัน Solar Drill ถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟใหม่สามารถดึงได้ไหมครับดึงไม่ได้ฮะต้องใช้ Advanced Drill ธรรมดาไม่สามารถใช้ Solar Drill ในการดึงได้ครับ ต้องใช้ Advanced Drill ธรรมดานะครับ ต้องใช้ drill ธรรมดาหรือไม่ก็ Advanced Drill ธรรมดาเท่านั้นครับ ไม่สามารถใช้ Solar Drill ได้ครับ แต่ตอนนี้ก่อนที่เราไปเซิร์ฟใหม่เราต้องมี controller ครับ แต่ก่อนจะย้ายเซิร์ฟไปฟาร์ม controller เราต้องเตรียมตัวของจากเซิร์ฟเก่าให้เรียบร้อยครับ ถ้าเราเตรียมตัวไม่ดีเราจะพลาดมาก สิ่งสำคัญคือการเตรียมตัวครับเพื่อให้ความผิดพลาดต่ำที่สุด มีใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับเกม oncehuman ไหมครับ ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีใครจะถามอะไรเกี่ยวกับเกม oncehuman เลยเหรอ มายังไม่หมดนะเนี่ยผมต้องเคลียร์บ้านตัวไก่ก่อนนะบ้านตัวไก่ผมหลายหลังด้วย ปะ เหมียว เหมียวเหมียว จัดการเรื่องสัตว์เลี้ยงให้หมดฮะ น่าจะหมดแล้วนะบ้านตัวไก่ผมเนี่ยไม่น่ามีละน่าจะเคลียร์หมดละ สัตว์เลี้ยงเคลียร์หมดละโอเค ไม่น่ามีปัญหาขออนุญาตเช็คสัตว์เลี้ยงตัวไก่ก่อนนะ สัตว์เลี้ยงที่อยู่กับตัวไก่นี่ตัวไหนสำคัญสำคัญบ้างเนี่ยหมาเวล5เอามา ผีเสื้อเอามา กล้องเอามา มีอะไรอีกตัวสำคัญสำคัญ เน้นตัวสำคัญเป็นเกาะเป็นหลัก แล้วก็ถุงมือซ่อมของจำเป็นไหมจำเป็นนะผมว่าถุงมือซ่อมของเนี่ย ลูกโป่งเป็นน้ำหนักหน่อยไหม ก็เห็ด คร่าวๆก็คงประมาณนี้แหละมั้ง เคมออล แบ็คแพ็คฟูเหรอ กระเป๋าเต็มเหรอเนี่ยโอ้โห อะไรขนาดนี้วะเนี่ย เตรียมสว่างเชนซอแป๊บนึง น้ำหนักโคตรหนักเลยมึงเอ้ย โหแม่งงานสำคัญเข้ามาอีกแม่งเอ้ย เอาละ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะฮะพอดีว่าติดธุระสำคัญครับ